ครับ สวัสดีครับ ทุกคนที่เลี้ยงผึ้งนะครับ วันนี้นะครับ วันที่ 10 ธันวาคม 63 นะครับ ผมได้เข้าไปสำรวจรังผึ้งที่ทำทิ้งไว้นะครับ ก็มีเข้าอยู่ 3 รังนะครับ ก็ตอนแรกกะว่าจะเข้าไปดูเล่นๆนะฮะ ลองเข้าไปดู 1 รังแรกนะครับ ก็ถ่ายเป็น รังเป็นรังไปนะครับ ภาพอาจมีการประติดประต่อนะครับ แต่มาเพื่อเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่เลี้ยงผึ้งนะครับ ว่าใจเย็นๆนะครับผึ้งเข้าแน่นอนนะครับ อย่างกับที่คลิปครั้งก่อนหน้านี้ที่ผมลงไปนะครับ ว่าเมื่อถึงเวลามันก็จะเข้าเองนะครับ และจุดที่ผมจะให้ดูรังแรกนะครับรังแรกที่ผมบอกว่า รังข้ามปีที่ผมทำทิ้งไว้นะครับ ผมจะทำ เอารังผึ้ง ไปวางใกล้ๆแถวนั้นอีกนะครับ เพื่อ เมื่อถึงเวลานะครับ เวลาที่ผึ้งแยกรังเขาก็จะหาใกล้ๆแถวนั้นนะเพราะว่ารังนั้นเราไม่ได้ไปยุ่ง ไม่ได้ไปทำร้าย อะไรเขาไม่ไปลุกลานเขาก็จะหาทำเลใกล้ๆแถวนั้นแหละครับ อยู่นะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นอย่างที่ผมบอกจริงครับ ผมเข้าไปดูก็ห่างไม่กี่เมตรครับ ประมาณ 4-5 เมตร ก็เข้าอยู่ใกล้ๆแถวนั้นแล้วครับ เป็น1รังนะครับ แล้วก็ผมก็เข้าไปสำรวจอีก2จุดก็เข้าอีก2รังนะครับ เดี๋ยวเป็นไงเดี๋ยวพาไปดูนะครับ ครับผมครับ ครับ สวัสดีครับ อันนี้เป็นรังแรกนะครับของปี64 เอ้ย63นะครับ ปลายปี63นะครับรังแรกนะครับ ที่เชียงรายครับ พิกัดอำเภอพญาเม็งรายนะครับ ผมเพิ่งมาตั้งทิ้งไว้ก็ไม่นานครับรังนี้ นะครับ เป็นรังแรกนะครับ ปีนี้ทิ้งไว้หลายรังนะครับ แล้วก็ เหลือรังข้ามปีอยู่1รังครับ ใกล้ๆนี่เองครับ รังข้ามปีก็อยู่ ตรงหน้านี้นะครับ อาจจะไม่เห็นนะครับ แต่ ด้านหน้านี่เองครับ ระยะห่างก็ ไม่กี่เมตรครับ ประมาณ 4-5 เมตรครับ อยู่ข้างล่างนี่เองครับ ครับ มาแล้วครับ ก็คือเอาง่ายๆอย่างที่ผมบอกนะครับรังข้ามปีนะครับ รังที่มีผึ้งอาศัยอยู่ข้ามปีนะครับ เราก็ทำรังล่อไว้ใกล้ๆแถวนี้นะครับ เดี๋ยวเขาก็จะ หาที่อยู่เองครับ ใกล้ๆนะครับ เพราะเราไม่ได้ เอาเขาครับ ไม่ได้ถูกทำร้ายนะครับ เขาก็จะหารังที่ใกล้ๆแถวนั้นนะครับ อันนี้เป็นรังแรกของปีนี้นะครับ ปี63นะครับ วันที่ 10นะครับธันวา63นะครับ วันรัฐธรรมนูญด้วยนะฮะ ครับ เดี๋ยวผมพาไปดูครับ ไม่ไกลครับรัง เนี่ยครับ ผมคิดว่ามันต้องแยกมาจากรังนี้แน่นอนนะ ไม่ได้เอากระเบื้องเนี่ยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับรังอยู่ข้างล่างนะครับเนี่ยตรงเนี้ยครับ แล้วก็รังนั้นก็อยู่ ต้นไม้ต้นนู้นนะครับใกล้ๆกันเองครับ นี่แล้วนี้ผมก็อันนี้เพิ่งเตรียมขาไว้นะครับ อันนี้ก็อีกอันนึงแต่เป็นท่อปูนนะครับ นี่เป็นท่อปูนคือทำใกล้ๆครับ ใกล้ๆ รอครับ รอครับเดี๋ยวรังนี้เข้าจะมา ถ่ายให้ดูครับ เนี่ยครับผมว่า ต้องแยกมาจากรังนี้แน่นอนครับนี่ รังนี้นะครับ เนี่ยครับรังนี้อยู่ตรงนี้เนาะ แล้วรังเมื่อกี้อยู่ต้นไม้ต้นนู้นนะครับ นะต้นไม้ต้นนู้นนะครับ ต้นไม้ต้นนู้นนะครับ นะครับต้นนู้นนะครับ ก็คิดว่าน่าจะมาจากรังนี้นะครับเนี่ย ใกล้ๆกันนี่นะครับนี่แหละครับที่ผมว่า ถ้ามี รังข้ามปีครับไม่ต้องทำอะไรครับรอครับ รอเดี๋ยว ให้เขาแยกรังครับเขาก็จะหาที่อยู่เองครับ เอาละครับอันนี้ก็เป็นรังที่สองนะครับเมื่อกี้เป็นคลิปแรกนะครับพอดีเดินมาดูอีกคลิปนึง นะครับก็ เข้าแล้วครับรังนี้ครับ แต่ดูเหมือนแล้วน่าจะเพิ่งเข้าครับ ดูลักษณะนี่เพิ่งเข้าแน่นอนครับไม่กี่วันนี่แหละครับ เพราะว่า เหมือนจะยังมีไม่เยอะนะครับ จะว่ามาสำรวจก็ น่าจะยังไม่ใช่ครับเพราะว่าผมดูตรงนี้ตั้งนานละ ก็มาหลายตัวอยู่ครับแต่มีไม่เยอะเท่ารังเมื่อกี้นะครับ เป็นรังที่สองของปี63ครับ สำรวจวันที่10นะครับ ธันวาคม63นะครับ เชียงรายพิกัดอำเภอพญาเม็งรายนะครับ ก็ ถือว่าเป็นรังที่สองครับโอเคครับปีนี้ มาไวเหมือนกันครับ อันนี้คือครั้งก่อนผม ก็มาดูครับแต่ยังไม่มานะครับผมถึงว่าใจเย็นๆครับเดี๋ยวก็มานะครับ นี่ อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูทำเลครับ ด้านหน้าเป็นแหล่งน้ำนะครับ ด้านหน้าตรงนั้นเป็นแหล่งน้ำนะครับ แหล่งน้ำตามธรรมชาตินะครับ นี่ครับ ตรงนู้นรังหนึ่งนะครับยังไม่เข้านะครับรังนู้นนะครับ รังนู้นยังไม่เข้านะครับ ครับผม ครับครับขอบคุณครับ อ้าวสวัสดีครับ อันนี้เป็นรังที่3นะครับ ของปีนี้ของวันนี้นะครับ ที่ผมเข้ามาดูนะครับ เข้ามาอยู่แล้วครับ น้องผึ้ง นี่ครับ อันนี้ก็เพิ่งเข้ามาอยู่เหมือนกันนะครับ เป็นรังเก่าครับรังเก่าก็คือเปอร์เซ็นต์ไงก็เข้าครับ ขอให้ถึงเวลาใจเย็นๆครับ ผมเพิ่งลงคลิปตอนนั้นก็ ไม่กี่วันนะครับ วันนี้เข้านะครับ เป็นรังที่3นะครับ เดี๋ยว พาให้ดูทำเลรอบข้างๆนะครับ อันนี้เป็น ทำเลที่สวยมากสวยยังไงนะครับ นี่แหล่งน้ำนะครับ ทิศทางกันวางเห็นครับ แสงอยู่ด้านหน้านะครับ ทางเปิดครับ ทางเปิดทางโล่งเลยครับเนี่ย เข้ามานะครับรังผึ้งอยู่ตรงนี้ครับเห็นไหมครับ สวยเลยครับเนี่ยทำเลนะครับเนี่ย ครับเป็นรังที่3นะครับ ของวันนี้การสำรวจวันนี้วันที่10 ธันวาคม 63นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ